สวัสดีครับนะคะพบกับช่อง FCNTV นะคะนี่ มีอันนี้เครื่องช่วยด้วยนะคะในการขายของก็ต้องมีเจ้าตัวกระดิ่งนี่นะคะ เรามาเปิดเลยนะคะมันก็คือเจ้าตัวนะคะผักกรอบนะคะผักกรอบเนี่ยนะคะมีหลายๆเวอร์ชันเนาะนี่ให้ดู อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะที่วางขายในตลาดเนาะร้อยกว่าบาทเนี่ยนะคะมันจะอร่อยหรือเปล่ากับไอ้ที่เราซื้อมาแพงมากนะได้แค่สองร้อยกรัมเนาะเสียดายไม่ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ไม่เสียเวลานะคะเรามาแกะกันเลยนะคะ คือเรามาดูอันนี้ค่ะเหมือนดีมากแพคเกจจิ้งคือดีมากมาจากประเทศจีนนะคะตัวนี้ เรามาดูกลิ่นนะคะกลิ่นบอกเลยว่าเหมือนเลเหมือนเลรสสาหร่ายเลย กลิ่นเหมือนเลรสสาหร่ายจริงๆนะคะ นะคะ สิ่งที่เราได้นะคะเรามาเริ่มชิมกันเลยนะเดี๋ยวให้นะคะท่านผู้ชมดูก่อนนะคะนี่ มันเป็นอย่างนี้เลยมันอร่อยจริงๆนะคะ เรามาดูนะคะอันแรกเลยนะคะที่แบบเยอะมากนะคะ ก็คือน่าจะเป็นนะคะ พุทราจีนนะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่าไอ้พุทราจีนเนี่ยอร่อยหรือเปล่านะคะ พุทราจีนนะคะอร่อยหวานๆออกเค็มนิดนึงนะต่อมา เรามาชิมแครอทกันบ้างนะคะ แครอท กรอบมาก อันนี้แกรี่นะคะ อืม อันนี้อร่อยมาก อันนี้จะ เค็มๆ หวานๆคืออร่อยเลย ต่อไปนะคะ มังคุดครับนี่ มังคุด มังคุดนะคะ ไม่ค่อยหวานมาก แต่ก็อร่อยดี ต่อมานะคะอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แต่อร่อยมากอันนี้ยังไม่เคยชิมนะ อืม อันนี้เนี่ย เค็ม มันอร่อยมาก ต่อไปนะคะ นะ อันนี้น่าจะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมว่าไอ้สองอย่างเนี่ยที่มันคล้ายๆกันเนี่ยนะคะมันจะเหมือนกันหรือเปล่า คือรสชาติไม่อร่อยเลยอ่ะ อ่ะ ต่อมามาดูกระเจี๊ยบนะคะ ขอชิมนิดเดียวนะคะ กระเจี๊ยบเพราะว่า ดูท่าทางน่าจะไม่อร่อย มาชิมอันนี้ตำอันนี้อร่อยมาก สองอย่างเนี่ย แกรี่เนี่ย อันนี้อร่อยมากนะคะ ไอ้สองอย่างนี้อร่อยจริง อืม อืม เหมือนเรากินเนื้อเลยนะ อืม อร่อย นะ เยอะมากนะคะ นะฮะ แครอท อืม ของทุกอย่างในนี้นะคะ กรอบหมดเลย ปิดท้ายด้วยกล้วยนะ ปิดท้ายด้วยกล้วย กล้วยที่จีนไม่อร่อยนะ ไม่หวาน อ๋อ นี่เป็นมัน มันม่วงนะ ไม่อร่อย มันม่วงไม่อร่อย อันครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะลาไปก่อนนะฮะ อยากให้ทุกคนดูมากเลย เนี่ยมัน คือมันใหญ่มากอะทุกคนดู เนี่ย นี่ คือมันดีมากนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม เรามาบอกราคากันดีกว่านะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะ เราซื้อมานะ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เก้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เก้าสิบบาทนะคะ ราคาถูกเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ เดี๋ยวจะมีลิงก์นะคะ ให้ทุกคนได้สั่งซื้อนะ ตัวนี้นะคะ เต็มสิบนะคะ การส่งอะไรก็ให้แค่ แปดจุดห้า เนาะ มันยังมีเละบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ทุกคนสามารถไปซื้อได้นะ การันตีเลยนะคะ ว่าร้านนี้นะคะ อร่อยมาก วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย